พระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด บริจาคเงินจำนวน 300,000 บาท เพื่อสนับสนุนงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัด พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ 9 อุดรธานี และกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีร่วมรับมอบเงินดังกล่าว โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบในการอนุรักษ์สืบสานดูแล ปฏิบัติพิธีของราชสำนัก ตลอดจนงานราชพิธี รัฐพิธี ศาสนพิธี พิธีเฉลิมฉลองที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี เพื่อเทิดทูนสนองงานสถาบันกษัตริย์ และสนองงานคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีขาดวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติพิธี พระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด ได้มีเมตตาเล็งเห็นความจำเป็น และปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน จึงได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนบริจาคเงินจำนวน 300,000 บาท เพื่อจัดหาอุปกรณ์พิธีให้ครบถ้วน ซึ่งจะช่วยให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ